4 ประตู ยอดนิยมอันดับหนึ่ง LDA ออกรถ0 บาท ไอเสมรถซิ่ง จัดมาให้อีกแล้วครับพี่น้อง มาสวัสดีครับพ่อกับไอเสมรถซิ่งคนหล่อคนเดิมคนดีครับนี่4ประตู LDA นะปี 2020 21 เครื่อง1,900 เดิมๆแผ่นเพจเดิมฝากระโปรงหัวน็อตไม่ขยับ สวยกริบ นะล้อใหม่เดิมๆบางๆนะหน้าจอ นะสวยๆกุญแจรีโมท multifunction พวงมาลัยนะไมล์89,000 กิโลเมตร นะเดิมๆจากศูนย์ นะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟท้าย LED นี่สวยๆ กิ๊บๆเงาเงาตาแตกแบบนี้เลยจ้าวัยรุ่นจ๋า นะออกรถคันนี้เพียงแค่0 บาททุกอาชีพ นะลูกค้าอยู่เหนืออีสานกลางใต้ รับรถจบที่0 บาทครับผม สวยๆ บางๆ เดิมๆนะหอมๆ โอ้โห ภายในหอมมาก นะมาดูห้องเครื่อง สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดออกได้หมดนะครับ เหนืออีสานกลางใต้ทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้าน นะห้องเครื่องเดิมๆ แผ่นเพจหัวน็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียว นะมาเลยครับพี่น้อง นะผู้ใดหา นะหารถเอาเขาขึ้นเล่าขนเขาขึ้นเล่า เอาสี่ประตูเลย นะไทยบ้านจะได้ฮื้อ <laughs> เอาจัดได้ทุกอาชีพครับมหาเสมโลดเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเหตุไฮเหตุหน้าเหตุสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมง ทุกอาชีพฟรีดาวน์ผ่อน10,000ไอเสมรถซิ่งจัดให้พี่น้องรับชมอยู่จากจังหวัดไหนคอมเมนต์บอกไอเสมครับเป็นกำลังใจให้ไอเสมแล้วก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสุด โคตรสุด โคตรสุด ไอเสมของแท้ ไอเสมคนจริง ไอเสมจัดให้ ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน โคตรสุดเลยวัยรุ่น